ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ หนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นี่ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้แนวคิดเรื่องของจักรวาลทับซ้อน หรือจักรวาลพี่น้อง จักรวาลที่มันแบบมีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็โลกแบบเดียวกัน แต่ว่าเมื่อตัดสินใจแตกต่างกัน ก็อาจจะเกิดจักรวาลที่มันแยกไปเนี่ย กลายเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างแฟนตาซี แต่ว่าพูดถึงก็สนุกดีนะครับ แต่ว่าก็มีบางกลุ่มก็คือนักวิทยาศาสตร์เขาก็ซีเรียสจริงจังกับการค้นคว้าวิจัยนะครับ รวมถึงพยายามจะเปิดประตูไปสู่โลกพหุจักรวาลหรือ Multiverse นี้ให้ได้นะครับ ทีนี้ใน อี พี นี้เนี่ยผมอยากจะชวนมาพูดคุยถึงเอกภพจักรวาลของเราสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบเรื่องดาราศาสตร์ เรื่องเอกภพ เรื่องจักรวาล เรื่องดวงดาวนะครับ จำได้เลยว่าตอนเด็กๆ เล็กๆ ประมาณ สี่ห้า ขวบเนี่ย คุณพ่อที่เป็นวิศวกรนะครับ ก็เคยเล่าเรื่องของโลกให้ฟัง แล้วอยู่ดีผมก็ถามขึ้นมาว่า แล้วจักรวาลมีขอบเขตมีจุดสิ้นสุดหรือเปล่า ซึ่งแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ผมก็ยัง เรียกว่าประทับใจในคำถามของตัวเองนะครับ ว่าเออเราเด็กขนาดนั้นเนี่ย แต่ทำไมเราถึงก็ยังตั้งข้อสงสัยกับจักรวาลได้ ก็เลยค้นพบว่าอ๋อตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบเรื่องของ เอกภพเรื่องของจักรวาลเรื่องของดวงดาว แต่ไม่ได้ชอบเรียนนะครับ ชอบจินตนาการชอบอ่านชอบฟัง ชอบเอ่อเรื่องแนวคิดที่แบบว่ามันเป็นสมมุติฐานอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากฟังเรื่องแบบนิวตรอนอิเล็กตรอนทำงานยังไงนะ ไม่ได้อยากฟังอะไรแบบนั้น ใน อี พี นี้ก็เลยลองมาไล่เรียงกันสักนิดหนึ่งดีไหมครับว่าเอกภพแบบที่เราอยู่ในปัจจุบันที่นักวิทยาศาสตร์เขา วิเคราะห์ทำการวิจัยออกมาแล้วก็ได้ออกมาเป็นทฤษฎีเนี่ยมันเป็นแบบไหน จากหลักฐานทางดาราศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยก็นักวิทยาศาสตร์คาดว่าเอกภพที่เราอยู่เนี่ยนะครับน่าจะมีอายุประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ล้านปีนะครับ ก็จุดกำเนิดนะจุดเริ่มต้นก็เป็นที่รู้กันก็คือตามทฤษฎี Big Bang นะครับ ในขณะนี้ที่เราอยู่ครับ เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ คือขนาดของเอกภพเนี่ยกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอะไรที่มันระเบิดมันก็ต้องกระจายตัวออกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบ กาแล็กซี่ที่เราอยู่โลกที่เราอยู่เนี่ยปัจจุบันก็ยังอยู่ในระยะที่กำลังขยายออกจากแรงระเบิดของ Big Bang ถึงแม้มันจะผ่านมาตั้งหมื่นสองหมื่นล้านปีแล้ว แต่ในที่สุดครับเอกภพก็จะมีจุดจบได้สามแบบใหญ่ๆ ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นโดยรวมของเอกภพนะครับ ซึ่งนักดาราศาสตร์เนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์ที่แสดงซึ่ง มีความสำคัญมากเนื่องจากเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กำหนดลักษณะของเอกภพที่แตกต่างกันไปสามแบบ แบบที่หนึ่งก็คือเอกภพแบบปิด closed universe นะครับ ซึ่งมาจากสมมติฐานที่ว่าถ้าเอกภพมีความหนาแน่นของมวลสารและก็พลังงานมากเพียงพอ จนแรงโน้มถ่วงสามารถเอาชนะการขยายตัวได้เนี่ย ในที่สุดเอกภพจะหดตัวกลับครับ แล้วก็มาถึงจุดจบที่เรียกว่า Big Crunch นะครับหมายถึงบดเคี้ยวนะครับคำว่า crunch ก็คือบีบกลับเข้ามาอีกทีนะครับจากเดิมที่ขยายออกไป แบบที่สองครับก็คือเอกภพแบนครับหรือ flat universe ก็คือว่าถ้าเอกภพมีความหนาแน่นของมวลสารและพลังงาน ในระดับที่แรงโน้มถ่วงโน้มถ่วง ได้ได้ดุลนะครับกับการขยายตัว ในที่สุดเอกภพก็จะขยายตัว แต่ด้วยอัตราที่ช้าลงเรื่อยๆ แล้วก็แบบที่สาม เอกภพแบบเปิด Open Universe ก็คือเมื่อเอกภพมีความหนาแน่นของมวลสารแล้วก็พลังงานต่ำเกินไป ทำให้แรงโน้มถ่วงไม่สามารถเอาชนะการขยายตัวได้ เอกภพก็จะขยายตัวอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ค่าความหนาแน่นที่ว่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์และนักฟิสิกส์ยังไม่สามารถวัดได้อย่างแน่นอน แต่ก็มีหลักฐานบางประการนะครับ ชี้ให้เห็นว่า เรากำลังอยู่ในเอกภพแบบเปิดนะครับ แบบเปิดก็คือกำลังขยายตัวออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าแรงโน้มถ่วงจะสามารถเอาชนะการขยายตัวได้หรือไม่ แต่หากมีหลักฐานใหม่ๆนะครับที่ขัดแย้งกับข้อมูลนี้ข้อสรุปที่ได้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ ทีนี้ยุคของ เอกภพแบบเปิดเนี่ยก็แบ่งเป็นยุคต่างๆด้วยนะครับ ถ้ามาลองพิจารณาความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ภายใต้สมมติฐานที่ว่าเอกภพของเราเนี่ยเป็นแบบ Open Universe เนื่องจากเอกภพเปิดเนี่ยมีช่วงอายุไขที่ยาวนานเพียงพอที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจจำนวนมากนะครับ ถ้าเราจะลองมองออกไปที่อนาคตข้างหน้าที่ไกลๆมากๆเลย สมมุติว่าเป็นประมาณสัก หนึ่งหมื่น ปี นับจากจุดเริ่มต้น แต่เพื่อให้ได้ภาพที่ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยเราจะขอเริ่มจากจุดตั้งต้น เอาเป็นว่าจาก Big Bang ผ่านยุคต่างๆนะครับ เป็นยุค Inflation ยุครังสี ยุคดวงดาว ยุค Degenerate ยุคหลุมดำ แล้วก็สุดท้าย จะกลายเป็นยุคมืด ยุคแรกก็คือยุค Inflation The Inflation Era นะครับ เชื่อกันว่าในยุคนี้จุดกำเนิดของเอกภพ หรือ Big Bang เนี่ยเริ่มต้น เป็นเวลาเสี้ยวของวินาทีนะครับ ซึ่งเรียกว่าเวลาของ Planck หรือ Planck Time นะครับ จากนั้นในช่วงเวลา หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีครับ เอกภพก็ได้เกิดการพองตัวอย่างรวดเร็ว ช่วงเวลานั้นเรียกว่า inflation ทฤษฎี inflation เนี่ยสามารถใช้อธิบายได้ว่าทำไมเอกภพที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันถึงใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีความหนาแน่นพอๆกันในแต่ละตำแหน่ง แล้วก็ในทุกๆทิศทางด้วย รวมทั้งลักษณะทางกายภาพอื่นๆ เช่นความแบนของเอกภพด้วย ในช่วงเวลาที่มันสั้นแต่ว่ามหัศจรรย์ที่สุดในจักรวาลนี้นะครับ บางตำแหน่งอาจจะมีการกระจายของความหนาแน่นของพลังงานสูงกว่าบริเวณอื่นๆ เล็กน้อย บริเวณต่างๆ เหล่านี้ที่ว่าก็คือบริเวณที่จะเกิดเป็นดวงดาวแล้วก็กาแล็กซี ทำให้ยุคต่อมาครับก็คือยุครังสี หรือ the radiation dominated era เป็นช่วงเวลาถัดมานับตั้งแต่ประมาณ สามสิบสอง วินาทีหลังจากเกิดยุค inflation ถึงราวๆประมาณ หมื่น ปี เป็นยุคที่เอกภพเต็มไปด้วยรังสีอย่างหนาแน่นทุกหนทุกแห่งครับ ในช่วงเวลานี้ยังไม่มีอะตอมเกิดขึ้น สสารแล้วก็ปฏิสสารเนี่ยจะเกิดการทำลายล้างกันอย่างต่อเนื่อง แต่เนื่องจากในเอกภพเนี่ยมีสสารมากกว่าปฏิสสารอยู่เล็กน้อยทำให้เหลือเป็นสสารอย่างที่เห็นในปัจจุบัน หลังจากนั้นก็ได้เกิดนิวเคลียสของธาตุต่างๆขึ้น ที่ง่ายที่สุดก็คือนิวเคลียสของไฮโดรเจน แล้วก็คิวทีเรียม อันนี้คงไม่ต้องไปสนใจมันละครับ ผมเองยังไม่รู้จักเลยนะครับว่าคืออะไรสำหรับนักฟิสิกส์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็คงจะรู้ดีพอได้ยินคำแบบนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงรอยต่อระหว่างยุครังสีกับยุคถัดไปเนี่ยนะครับ มีเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างมากที่เกิดขึ้นก็คือการเกิดขึ้นของไฮโดรเจนอะตอมแรกของเอกภพครับ เมื่อเอกภพมีอายุได้ประมาณสัก สามแสน ปี ก่อนหน้านี้ไม่มีอะตอมใดๆเกิดขึ้นได้ เพราะเอกภพอุณหภูมิสูงมากหลังจากเกิดการระเบิดของบิ๊กแบง อิเล็กตรอนก็เลยไม่สามารถอยู่กับโปรตอนให้กลายเป็นอะตอมของไฮโดรเจนได้ หลังจากยุคนั้นครับก็กลายเป็นยุคแห่งดวงดาว ในยุคนี้ครับก็เป็นยุคที่ดาวฤกษ์ทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามขั้นตอนต่างๆ ตามทฤษฎีวิวัฒนาการของดวงดาว แล้วก็ยุคต่อมาก็คือยุค degenerate นะครับ ในยุคนี้เอกภพก็จะเริ่มประกอบไปด้วยดาวแคระต่างๆนะครับ ดาวแคระน้ำตาล ดาวแคระขาว ดาวนิวตรอนนะครับ รวมถึงหลุมดำอีกจำนวนมาก ยุคนี้เอกภพจะมืดแล้วก็เย็นมาก ไม่มีดาวฤกษ์ใดๆ เหลือส่องแสงอีกต่อไปนะครับ หลุมดำแต่ละหลุมก็จะมีมวลเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าไปเก็บมวลสารที่อยู่โดยรอบค่อยๆดูดเข้ามา ในช่วงนี้ครับ ก็ก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้หมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ยุค degenerate ก็จะสิ้นสุดลงเมื่อโปรตอนตัวสุดท้ายแตกสลายไปก็คือดาวเคราะห์ดาวแคระประเภทต่างๆหมดไปครับ เหลือแต่หลุมดำ จากนั้นก็จะกลายเป็นยุคหลุมดำครับ The Black Hole Era ในยุคนี้มองไปทางไหน นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าจะเห็นแต่หลุมดำเต็มไปหมดเลย และหลุมดำก็ไม่ได้มีความนิรันดร์นะครับ เพราะในที่สุดแล้วก็จะระเหยไปได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีที่สตีเฟนฮอว์กิงเชื่อว่าการแผ่รังเอ่อให้ชื่อว่าการแผ่รังสีฮอว์กิงหรือ Hawking Radiation แล้วสุดท้ายก็จะเข้าสู่ยุคมืดนะครับ หรือ the Dark Era นะครับ ยุคสุดท้ายนี้เป็นยุคมืดนะครับ ก็แม้แต่หลุมดำก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับเป็นบทสรุปนะครับว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สิ่งที่ผมเอามาพูดในตอนนี้ครับ ผมอยากจะสรุปว่า ทุกๆวันนี้สิ่งที่คุณผู้ฟังกำลังกลุ้มนะครับกำลังคิดว่าสิ่งที่ตัวเองต้องแบกรับเนี่ยมันยิ่งใหญ่มหาศาลจริงๆความทุกข์ความเครียด มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ผมอยากให้ลองคิดถึงนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีอะไรยิ่งใหญ่แม้กระทั่งจักรวาล ก็ยังมีช่วงเวลาที่ตัวเองเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความทุกข์สิ่งที่เราจะต้องเผชิญอยู่ก็เช่นเดียวกันครับ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็จะต้องดับไป ตัวเราเองก็ตามครับเพราะฉะนั้นอย่าแบกโลกนี้เอาไว้ตัวคนเดียว ใช้ชีวิตในแต่ละวันครับให้มันคุ้มค่าใช้ชีวิตให้มันมีความสุข ให้มันเกิดความรู้สึกดีๆในแต่ละวัน ให้ในแต่ละวันของเราเนี่ยครับ เมื่อใช้เวลาผ่านไปแล้วเนี่ยเราหันกลับมาตอบตัวเองได้ว่า เราไม่ได้แบกโลกเอาไว้ แล้วก็ ไม่ใช่ว่า สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันหนัก มันแย่ มันดูรุนแรงที่สุด ไม่มีสิ่งไหนที่มันยั่งยืนแม้แต่ปัญหาที่เราเจออยู่ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี